เลอะหินถูส้นตีน
ทำอะไร
กลายเป็นเอาส้นตีนไปถูหิน
<laughs>
หรือเอาหินถูส้นตีนคิดให้ดูให้ดีนะครับ <laughs> เพราะว่าอยู่กับธรรมชาติเนี่ย ตอนเด็กๆก็เอา
แต่มันสวยนะหินมันสวย
อ่าเอาหินเนี่ยมาถู มาถูขาถูอะไรถูขี้ใคร ทีนี้มันอยู่กับเราดีสงสัยเหมือนกันว่าจะขี้ใครอ่ะมันก็ต้องไปขี้เรา เมื่อก่อนเด็กเคยถามแม่เหมือนกันแม่ก็หินโคกโขกหัวอีกทีหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่ถามไปเลย <laughs> เราถามแม่ไอ้มันตกลงมันขี้ใครกันแน่ที่อยู่กับเรา มันไม่ได้ขี้เราเลย แม่ก็มานี่มานี่มานี่ก็เลยก้มหัวมาครับโป๊ะลงไปตั้งแต่นั้นมาไม่ต้องถาม
เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าขี้ใคร
เออ
<laughs>
เออเห็นไหม เราก็เป็นการขัดเซลล์ที่มันตาย ให้มันเป็นไง
ให้มันหลุดออกให้มันหลุดออก
อ่า อันนี้เอาเซลล์เซลล์ที่มันมรณภาพให้มันหลุดออกไป
<laughs>
ยุงนี่มันหมานี่มันซื่อสัตย์นะ ขนาดมันอยู่ในบ้านมันซื่อสัตย์ยุงแต่มันอยู่ในบ้านมันไม่ซื่อสัตย์มันกัดเรา เขาบอกว่ายุงร้ายกว่าเสือนะ
แต่แต่ถ้าถาม
แต่จริงๆระหว่างเสือกับยุงเนี่ย ถ้าเกิด เราคิดว่ายุงร้ายกว่าเสือ ถ้ามีมุ้งยุงกับมุ้งเสือเราจะวิ่งเข้ามุ้งไหน <laughs> นี่
ไม่เข้าทั้งสองมุ้งได้ไหม
เออไม่ได้ไม่แต่ว่าค่อยเลือกอ่ะจะเข้า
ไม่เลือกได้ไหม
เห็นบอกว่ายุงร้ายกว่าเสือ
เออ
แสดงว่าถ้ามีมุ้งยุงกับมุ้งเสือนี่ เราจะเข้ามุ้งไหนเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็สำคัญน่าคิดนะ ก็เคยคิดเหมือนกันนะเอ๊ะใครเป็นคนพูดก็เลยแกล้งถามเขาเขาบอกไอ้ห่ากูก็วิ่งเข้ามุ้งยุงเลยเรื่องอะไรกูวิ่งเข้ามุ้งเสือเดี๋ยวมันก็ดักก็เลย
ปรากฏ ปรากฏเข้ามุ้งยุงก็ไม่รอดเขาไม่อยู่ติดกัน
เออนะครับ เขาบอกว่ายุงร้ายกว่าเมียจริงเออ
อย่าอย่านะ
เมียยุงนี่มันมาตอนค่ำๆอารมณ์มันมาแต่เมียมาทุกวันทั้งวัน
อย่า
บางคนบอกว่าโอ้ยนี่ด่าด่าทุกวันไอ้นี่ดีนะด่าทุกวันเจอด่าทั้งวันแล้วมึงเอ้ย
เมียด่า
หนาว เออน่าน่าคิดแต่เนี่ยน่าคิดชีวิตครอบครัวนะปัจจุบันเนี้ยเอ้ยเห็นปั๊บแล้วโอ้มันเป็นเรื่องที่ตลกก็ดีเหมือนกันนะ
เขาบอกว่า
อืม
เออจะเลิกแล้วกับเมียคนเนี้ย
อืมเพราะว่าเมียด่า
เมียด่าทุกวัน
ทุกวันนี่บอก
ทนไม่ไหว
ผมมึงโชคดีนะที่ด่าทุกวันของกูที่ด่าทั้งวัน
เออ
ตะเลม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 
ได้แล้ว <laughs> อ้าวที่พูดนี่คือเรื่องจริงนะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วก็เป็นข่าวด้วย
อ่าเรื่องนี้ แต่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเออ
ใช่คือความที่คนไม่เข้าใจชีวิตอ่ะ
อ่าเราก็เข้าใจแล้วก็
นะ คือจะว่าไปแล้วภรรยาภรรยาคนแรกที่ที่ที่ว่าที่อะไรเนี่ย เนื่องจากว่าหมอสั่งห้าม <coughs> ไอ้นู่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ความรักสามีไง
อืม อืม อืม
ก็เลยไปห้ามเขาอะ
อืม
ห้ามกินของมันห้ามสูบบุหรี่ห้ามกินเหล้าแต่ในขณะที่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาในรูปแบบของ
อืม
อ่าลูกจ้างก่อน
อืม
อ่าแล้วก็ไม่ไม่ห้ามไม่อะไร
อืม
เขาไม่ว่าผมเลยเขาไม่เคยขัดใจผมเลยจะสูบบุหรี่ก็ได้จะทำอะไรก็ได้
อืม อืม
เป็นตายยังไงก็จะไปกับคนนี้แหละอีกอย่างหนึ่งใครจะไปอยู่ได้
อืม
ด่าทุกวัน
อืม
ในขณะที่ผู้หญิงเองผู้หญิงคนที่สองก็มีสามีสามีก็บอก ด่า
ดี
ด่าทุกวันนะดีแล้ว แล้วแล้วจะรู้ว่านรกมีจริงเพราะอีเนี่ยด่าทั้งวัน
<laughs> ตอนอยู่กูด่าทั้งวันไม่แน่อาจอยู่คนอยู่อาจจะไม่ด่าก็ได้
ก็ไม่แน่อีกอะเนาะเออก็ไม่แน่นะใช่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 
อ๋อนี่ เออนี่กลับมาดูนะเนี่ย จริงๆอวัยวะที่สำคัญนี่เราเข้าใจว่าตาจริงๆตีนก็สำคัญนะ
อืม
อ่า ตีนกับตาอยู่กันมาแสนผาสุกจะนั่งลุกยืนเดินเพลินหนักหนามีวันหนึ่งตีนตาอาตีนทะลึ่งเอ่ยปรัชญาว่ามีคุณแก่ตาเสียจริงๆโอ้โหเท่านั้นละตาโมโหเลย
กตัญญู อ่าฮะ
เดินไปปากเหวมั้งอืมมึงบอกว่าตีนสำคัญกูเดินปากเหวกูหลับตาแม่งเลยนั่นน่ะ
อ่า
เท่านั้นแหละตกผาเลยมรณาทั้งตาตีน
<laughs> นึกว่าตีนตา
เออเรื่องนี้มีปรัชญาธรรมอยู่ว่าก็คือตากับตีนจริงมันก็มีความสำคัญกันแต่ว่ามันทำหน้าที่เป็นคนละอย่าง
ตาตีน อืม
อย่างนิ้วเนี่ยว่าแม่มือนี่เห็นไหม เอ
กดให้
อ สุดยอดเป็นการเรื่องอันนี้
อืม
สั่งการ
พอย
เอออันนี้เวลาถ้าเกิดไม่ชอบใจก็อืม
อะไรอ่ะเออ
อืม <laughs> แต่ว่าเกิดดีกันนะแล้วดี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 เออนั่นเราจะมี
นิ้วก้อยนิ้วกลางไม่นิ้วนางไม่ขึ้น
ทำไมนิ้วกลางหมายถึงนิ้วนางหมายถึงว่าเออเราเป็นญาติกันนะเรามาเป็นดองกันนะใส่แหวนไงตอนนี้ก็ถ้าเกิดมีปัญหากันมาถ้าเกิดโกรธกันก็อ่ารักกันนะ
อืม
ฉะนั้นตีนกับตาสำคัญฉะนั้นเราได้ยินแต่คำว่ากตัญญูกตเวทิตาของผมนี่มีกตัญญูกตเวทิตีน แล้วตกลงเอาส้นตีนมาใช่ไหมเนี่ยเอามาให้ถู <laughs> อย่าไปคิดว่ามันหยาบนะครับจริงๆมันก็หยาบ
อ้าวตกลงเอาไง
เพราะว่าหินมันหยาบ
ไม่หยาบนะป๊าหินก้อนนี้ไม่ไม่ไม่ระคายเลย
อ่า หิน
มันเรียบเลยเนาะ
อ่า
มันเหมือนกับหินอ่าที่เขาไปสกัดเป็นหินแกรนิตอะ
เออ สามีภาษาอังกฤษใช้คำว่า husband
husband
อ่าภรรยาก็ใช้ว่า wife มันมีตัวตัวตัวมีคำเต็มอยู่
wife wife
wife ตัวมี W
W
W I F E W นั่นแหละ
wife W I F E
wife ก็ คือ wife W W I S E W I F E
F E
wife ย่อมาจาก
ภรรยาแปลว่า
W ก็คือหมายถึง without ปราศจาก I ก็คือ information ข้อมูล แจ้ง fighting F ทะเลาะ อ่า
F
อ่า F E ก็คือ every day every time คือหาเรื่องทะเลาะได้ทุกวันโดยไม่ชี้แจงให้ทราบเลย <laughs>
แล้ว E ล่ะ
อ่ะ E ก็คือ every day <laughs> every time เออก็ท่าดีนะเนี่ย
พิชา ได้เป็นหลายเรื่องเลยนะ
อืมแค่ตีนอย่างเดียวได้ไปหลายเรื่องเลย มามาไม่เจ็บใช่ไหม